ตายแล้วคุณรองเท้าไม่จอดไว้ข้างนอกเหรอคะ
ไว้ใจใครได้อะเมื่อวานไปทำบุญที่วัดแป๊บเดียว3 คู่
ของคุณหาย
เอาของเขามา
อุ๊ยดูจากสารรูปแล้วคุณคือคุณต่อฟีฟ่า ไม่ตายแล้วยินดีนะคะที่ได้รู้จักค่ะตอนแรกได้ยินชื่อนึกว่ากรรมการบอล
แล้วคุณคือ
อ๋อดิฉันคือไอซูเปอร์เชค่ะดิฉันมีตำแหน่งไปถึง supervisor whitening exer focus executive editor and director for you international และยังเป็น Head Marketing ค่ะ
ที่ยาวเป็นถนนมอเตอร์เวย์เลย
ดิฉันอยากจะบอกว่าดิฉันเนี่ยนะคะนี่เป็นคนดูแลโปรเจกต์มาสเตอร์เย็นเย็นฟันค่ะนี่คือสินค้าแรกของโลกที่น้ำจับเลี้ยงผสมวุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยค่ะและดูแลแคมเปญร้อน is fun มัน is now อีกด้วยค่ะ
โอเค
ต้องเขย่านิดนึงค่ะเพราะเอิญว่ามันมีนี่วุ้นมะพร้าวนอนก้นอยู่ค่ะแต่ถ้าจะนอนบนขวดนอนไม่ได้ค่ะ
คุณนี่เป็นคนอารมณ์ขันนะ
บางวันก็สบู่ คุณเข้าใจขันสบู่ <laughs> อารมณ์ไก่ก็ได้
โอ้โห ให้ตายเถอะนี่คนสมัครเป็นร้อยคนเลยจะไม่ให้ผมพักเบรกไปขี้ไปเยี่ยวกันเลยเหรอ
โอ้ยคุณทำไมเถื่อนอย่างนี้ล่ะพูดจาอะไรขี้ข้อหยาบคายสิ้นดีอะค่ะ
ไม่เสียเวลากับคุณหรอกทีมงานพาคนแรกเข้ามาเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ยแก้มป่องป่องนี่คุณอย่าบอกนะว่าคุณอมวุ้นมะพร้าวเฉาก๊วยมาเหรอคะในปากอะ
อ๋อไม่ใช่ครับฟันครับปากครับ
ขอโทษค่ะเห็นเป็นขาวๆซี่ๆนึกว่าวุ้นมะพร้าว
อ๋อขาวๆนี่แหละครับผมเคี้ยวกะโหลกพ่ออยู่ครับ
คุณแต่งตัวเข้ากันดีนะคะ กางเกงแพรเสื้อเจ้าสัวผ้าขาวม้าคาดเอว
ไอ้พวกพ่อเลี้ยงเลยครับ
คุณมีวิธีคลายร้อนยังไงที่จะมาประกวดชิงเงินรางวัลกับเขา
คุณหนูเคยดูหนังเรื่องดันดาราไหมครับ
เขามีแต่จันดาราดันดาราไม่เคยได้ยิน
นั่นแหละครับ
แสดงให้ดูสิ ถ้าช็อตแบบนี้เดี๋ยวน้ำแข็งหลอดมาแน่เลยใช่ไหม
เป็นไงครับ เย็นพอไหมครับ
พอแล้ว โธ่พาคนต่อไปเข้ามาเดี๋ยว
ฮะ
เอาน้ำแข็งมึงมาด้วย อย่าวางที่ถือไว้ อ่ะ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่สายการทัวร์ของนวนครชัยแอร์ผู้โดยสารทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายกับรถทัวร์คันนี้
มีผ้าห่มไหมใช่
มีแต่ผ้าดิบค่ะ ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงเมื่อไหร่ถุงอากาศที่อยู่เหนือศีรษะของท่านก็จะตกลงมา เปิดปากถุงให้กว้าง เอาหน้าก้มลงไป แล้วก็คาบขึ้นมา ขอตะเกียบอีกหนึ่งคู่ ท่านก็จะคลายร้อนเพราะนี่มันคือเย็นตาโฟ
เย็นไหม
เย็นตาโฟเหรอ
มือ
โอ้ยกูจะเป็นง่อยอยู่แล้วเนี่ย
ยังไม่เย็นเหรอครับ
ไม่อ่ะ
งั้นรอสักครู่นี่ค่ะ ใส่ทองสิคะ
มันเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ้าวถ้าใส่ทองก็คือ
ทองไม่รู้ร้อน วิธีคลายร้อนของคุณเนี่ยนะมันยังไม่ work นะผมว่าเชิญคนต่อไปเข้ามาดีกว่า
และนี่ก็เป็นวิธีคลายร้อนของผม
ไปดีๆเลยนะครับนาย
โอเค
อุ้ยตายแล้วมาทั้งนายทั้งลูกน้องเลยอะดูสิช่างกล้าเอาประสบการณ์ชีวิตตัวเองมาเผยแพร่
สงสารลูกเมีย
มึงถามมาที่มีผ้าห่มมาไหม
พอไม่ได้เรื่องสักคนไม่ดงไม่ดูแม่งแล้ว
ฉันก็ไม่ดูคนอย่างคุณเหมือนกันแหละค่ะน้าจะไปไหนไปเลยไม่อยากหน้าคนหยาบคายแบบคุณ
อยากทำทำไปเลยแต่ไม่ทำแล้วอะไรกันวะ
ได้ถ้าไม่อยากคุณไปเลยนี่มันแคมเปญฉันไอ้สองถ้วยไปนี่ดิเดี๋ยวแกไปดูนะว่าใครนะที่มีวิธีคลายร้อนสู้ร้อนดีกว่าไอ้3ตัวนี้นะแกบอกให้เขาเนี่ยส่งคลิปเข้ามาเลยส่งคลิปมาประกวดในแคมเปญร้อน is fun มัน is now แล้วบอกเขาด้วยความยาวไม่ต้องเกิน2 นาทีนะโพสต์ไปที่ Facebook Instagram YouTube หรือ TikTok ในช่องทางส่วนตัวและตั้งค่าเป็นสาธารณะแล้วส่งคลิปและลิงก์ที่โพสต์มาที่ Inbox Facebook ของเย็นๆเพื่อชิงเงินรางวัลกว่า 180,000 บาทส่งเข้ามามันๆกันเยอะๆนะคะ
มึงจะพูดอีกนานไหมเนี่ย
เอาเขาไปกันหมดแล้วเนี่ยคิดจะกลับบ้านกลับช่องเหรอ
จะกลับได้ไงล่ะขากูชาหมดแล้วเนี่ย
ข้างนี้ชาเหรอ
ชา
เอาแล้วข้างนี้อะ
ชา
เอาไม่เล่นมุกอะกาแฟ
มาเล่นแต่คนชาจริงๆมึงบ้าเปล่า
โอ้น้ำมันจะหล่นแล้วดันเข้าไปนิด
โอ้